อดีตลำบากไม่มีเงิน จนต้องขอนอนในโรงหนัง เปิดบ้านสวนดีเจพุฒ พุฒิชัย กว้านซื้อที่ สิบแปด ไร่เก็บไว้ให้ลูกชาย ดีเจพุฒ พุฒิชัย สามีสุดเลิฟของนางเอกสาวและผู้จัดละครคนสวย จุ๋ย วรัทยา เผยถึงความรู้สึกในการสร้างบ้านในพื้นที่ สิบหก ไร่ ให้พ่อแม่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ด้วยความตั้งใจ เพราะอยากให้พ่อแม่อยู่อย่างสุขสบายว่าย้ายมาจากอำเภอดำเนินสะดวกมาสวนผึ้งตอนนั้นไม่มีตังค์พอมีตังค์เราก็อยากจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้เขาอยู่สุขสบาย สไตล์รีสอร์ท เรายังไม่รู้บ้านรูปแบบไหน แต่ภรรยาบอกว่าสร้างมาแล้วดีไซน์คล้ายเรือสำเราตั้งรับ ผมมีความสุขนะ ได้ทดแทนบุญคุณ สิ่งที่ตั้งใจอยากทำให้พ่อแม่จริงๆ รู้สึกว่าวันนี้ผมตาย ผมอยากไปอย่างสงบ ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็ก ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้เขาได้ขนาดนี้ ซื้อที่เพิ่มให้เขาได้ขนาดนี้ ดีเจพุฒกล่าวจากใจจริง ถึงความตั้งใจทำเพื่อพ่อแม่ นิกกี้ก็ได้กล่าวว่าพี่พุฒเป็นพี่ที่ผมเคารพ รักมาก เขาเคยเล่าชีวิตวัยเด็กให้ผมฟัง เขาลำบากมาก เขาเคยนอนในโรงหนัง เคยคุยความฝันกับเขา เขาเคยอยากเปิดร้านไอติม ร้านกาแฟ เห็นพี่ประสบความสำเร็จภูมิใจมาก เขาไม่ทิ้งผมนะ ความจริงเลย ไม่ใช่ผมปั้นเขานะ เขาไม่ทิ้งผม สมัยเขาเป็นพุฒตึกแตก สมัยเขามีงานเยอะ เขาแทบจะทุกงานที่เขาเป็น เป็นส่วนหนึ่งของงาน เขาก็จะบอกลูกค้าว่าให้ผมเป็นพิธีกร พี่พุฒเขาน่ารักมาก คืนแทนเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่แล้ว สำหรับคู่ของนางเอกสาว จุ๋ย วรัทยานินครูหา กับสามีหนุ่ม พุฒ พุฒิชัยเกษมศิลป์ หลังจากออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกชายคนแรก ภาพที่ท้องเริ่มใหญ่จนเห็นได้ชัดเจนแล้ว พร้อมพาลูกในท้องไปพบคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งแรก นอกจากนี้จุ๋ย วรัทยายังได้อุ้มท้องเดินทัวร์ดูพื้นที่ สิบแปด ไร่ครึ่ง ที่ทางด้านดีเจพุฒซื้อเก็บไว้ ซึ่งบอกเลยว่ากว้างขวางและใหญ่โตมากจริงๆ พาพีเจน้อยในท้องมาเยี่ยมคุณตาคุณยายครั้งแรกค่ะ มาสูดอากาศดีๆที่ประจวบ แถมด้วยมาดูที่ที่ซื้อไว้แบบงงๆ สิบแปด ไร่ครึ่ง คุณพ่อพุฒอยากปลูกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวว่ากันอีกที ส่วนที่พักก็เดิมสะดวกเงียบสงบ ณ บ้านย่า บี เอ็น บี ของลุงแจ็ค ทริปนี้ของกินไม่อั้น พร้อมมีน้ำโบ น้ำมาม่าช่วยกิน แม่แฮปปี้สุดๆ